สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมีตลาดนัดนะคะ วันจันทร์ทุกวันจันทร์ วันนี้เราก็ไปเดินตลาดนัด แล้วก็ซื้อกับข้าวมา ซื้อนี่นะคะ อันนี้คือหม่ำ อันนี้หม่ำคู่หนึ่ง คู่หนึ่งนี่50 บาท อันนี้หม่ำเนื้อนะ50 บาท ก็ เหมือนเดิมค่ะ ข้าวจี่ชิ้นละ10 บาท 2 ชิ้น สาวโรงงานก็กินแบบนี้ค่ะ กินง่ายๆ อันนี้ก็เป็นผัดไทย วันนี้ตลาดนัด บรรยากาศที่ตลาดนัดก็คนก็เยอะมากเลย จะถ่ายมาให้บรรยากาศมาให้ชมก็คนเยอะ อันนี้ผัดไทยนะคะ อันนี้ผัดไทย ผัดไทยนี่20 บาท ห่อละ20อันนี้เราก็ ซื้อมาตุนไว้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอุ่นกินนะคะ เพราะว่า แถวนี้จะค่อนข้างที่จะหาอาหารกินยากนะ ต้องเดินไปไกล 20 บาทนี่ไม่ใช่ว่ามีแค่แบบผัดไทยนะ ก็จะมีตะเกียบ มีตะเกียบแล้วก็มีพริกน้ำตาลให้เนาะ เนี่ย20 บาท ถูกมากเลยค่ะ 3 อย่างนี้ก็90 บาทแล้วเนาะ อันนี้หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อไม่รู้เนี่ยเป็นไงว่าอร่อยหรือเปล่าไม่เคย อยากจะลอง นะ นี่หม่ำเนื้อ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ อร่อย เปรี้ยวกำลังดีเลย ก็ มานี้คือคนรอ คิวเยอะมาก จะมีพริกน้ำปลาให้ อันนี้เราตักเองนะคะ แล้วก็จะมีช้อนพลาสติกให้ มีคนรอคิวเยอะ จะเป็นเมนูผัดกะเพรานะคะ เมนูผัดกะเพราผัดใหม่ๆเลยนะคะ คนก็รอคิวเยอะ แล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิ นี่ อันนี้ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้เป็นกะเพราหมูย่างนะ กะเพราหมูย่าง กะเพราหมูย่างนี่30 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ไข่ดาวก็เป็น50เนาะ แล้วก็จะมีพริกน้ำปลาให้เราตัก อันเนี้ย เอาไว้ทาน พรุ่งนี้ตอนเช้า เดี๋ยวห่อเก็บไว้เหมือนเดิม สี่อย่างนี้ก็120 บาทเนาะ120 บาทละ แล้วก็เมนูเด็ดของเราอันนี้40 บาท อันนี้40 บาท อันนี้เป็นหมี่กะทินะคะ หมี่กะทิแบบบ้านนอกเราอ่ะ เป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กหมี่กะทิ ไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะคะ เป็นหมี่กะทิ แบบบ้านนอกเรา แล้วจะมีเส้น มีผัก มีหัวปลี มี อะไรเนี่ย กะหล่ำ สะระแหน่ แล้วก็ถั่ว ก็คือผักก็เหมือนกินกับแบบ เหมือนกับขนมจีนอะเหมือนกินกับขนมจีนเลยเพียงแต่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาเนาะ แล้วก็เอาคลุกน้ำมัน ตอนเด็กๆก็กินบ่อย แม่ทำให้กินบ่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินวันนี้เราจะกินหมี่กะทิ เพราะว่ามันเป็นกะทิเดี๋ยวมันจะเสียง่ายเนาะ ดูค่ะ ปรับกล้อง แล้วก็ซื้อผักมานะคะ ผักเนี่ย 3 อย่าง 3 อย่าง10 3 อย่าง25 บาท 2 อย่าง15 3 อย่าง25เนาะ เดี๋ยวนี้ซื้อ4 อย่างก็30นี่นะคะ นี่เตียงจะรกหน่อยเนาะ วันนี้ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่ ซื้อขาตั้งกล้อง นี่ชุดนี้40 บาท ราดเลยนะคะเนี่ย โอ้ มีเลือดด้วยนะคะ เพิ่งเคยเห็นว่าหมี่กะทิใส่เลือด ก็จะมีพริกทอดให้นะคะ มีพริกทอดแล้วก็ตัวเอง เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะ พริกทอด มะเขือ โอ้ยกระเด็นโดนหน้า นี่คือพริกทอด ข้าวมะเขือ มะเขือไม่กรอบเลยวันนี้ ไปซดน้ำมัน ซดน้ำมันดู รสชาติหมี่กะทิมันจะออกหวานๆนะ เขาใส่เลือดด้วย อร่อยดีแต่ต้องไปทำกิน ใบสะระแหน่ อร่อยอะ สำหรับคนที่ชอบแบบเผ็ด ก็ใส่พริกทอดนะ แต่ว่าพริกทอดเขาไม่เผ็ดเลย เหลือแค่นี้ วันนี้ซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่นะคะ ได้ขาตั้งกล้องเลยลอง ก็ใช้ไม่ค่อยเป็น อร่อยจริง บอกว่าอาหารตลาดนัดอ่ะ อร่อยไม่แพ้แบบอาหารร้านอาหารเลยนะคะ อร่อย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมี่กะทินะคะ ง่ายๆ อาหารพื้นบ้านเรา คล้ายๆขนมจีน แต่ว่ารสชาติมันจะหวานๆเนาะ อันนี้อร่อย เกลี้ยงเลยค่ะ จานละ 40 บาท สวัสดีค่ะ